การชักชวนคนผู้ไม่มีศรัทธาให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในศรัทธาสัมปทา การชักชวนผู้ทุศีลให้ดำรงตั้งมั่นอยู่ในศีลสัมปทา การชักชวนผู้ตระหนี่ให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในจาคสัมปทา การชักชวนผู้มีปัญญาสามให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในปัญญาสัมปทา พระองค์ตรัสว่านี้เลิศกว่าการประพฤติประโยชน์ทั้งหลาย เราจะประพฤติประโยชน์ใดก็ตาม ที่ว่าเลิศแล้วเนี่ย เทียบกับข้อธรรมสี่ประการนี้ไม่ได้เลย นะ ข้อธรรมสี่ประการนี้ชื่อว่าโยมยังประโยชน์ นะที่เลิศ ให้แก่บุคคลนั้น พระองค์จึงว่านี้เลิศกว่าการประพฤติประโยชน์ทั้งหลาย พระศาสดาตรัสว่า ภัยทั้งหลายเนี่ย คือภัยคือการติเตียน ภัยคือการสะทกสะท้านในบริษัท ภัยคือความตายภัยคือทุคติ ถ้าเรามีกำลังสี่อย่างนี้แล้วเนี่ย พระองค์บอกไฉนเราจะกลัวต่อภัย ต่างๆเหล่านี้ นะ การมีกำลังสี่ประการคือมีกำลังปัญญา กำลังความเพียร กำลังแห่งการงานอันไม่มีโทษ และกำลังการสงเคราะห์ เวลาเราสงเคราะห์ใครเราประพฤติประโยชน์แก่ใครเนี่ยเราได้ด้วยนะ ผู้ที่สงเคราะห์เนี่ยได้ด้วยไม่ใช่ได้แต่ผู้ที่รับการสงเคราะห์ นะ เหมือนการแสดงธรรมะของตถาคตเนี่ย พระผู้มีพระภาคบอกคนแสดงเนี่ยได้ด้วย คนฟังก็ได้ คนแสดงถ้ายังไม่บรรลุ ธรรมขั้นสูงสุดเนี่ย ก็จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอรรถซึ่งธรรมเกิดปิติเกิดความสุข มีความเข้าใจในอรรถในธรรมนั้นไปพร้อมๆกัน นะ ดังนั้นการแสดงธรรมจึงเป็นหนึ่งใน ข้อประพฤติปฏิบัติที่เป็นหนทาง เพื่อเข้าถึงวิชาวิมุตติด้วย นะ